อ่าน้องขวัญเอาเลยเนาะอ่ารับบทเป็น
อ่ะ
ค่ะ
กรรมการเป็นไงคะวันนี้มีเขาเรียกอะไรเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ยมาคัดเลือกสาวงาม
อะฮะ คือจริงๆวันนี้นะคะขวัญถือว่าทุกคนเป็น The Winner อยู่แล้วในการที่ก้าวเข้ามาถึง ยี่สิบ คนสุดท้าย เพราะว่าเราก็รับคัดเลือกจากทั้งประเทศใช่ไหมคะแล้วก็อย่างวันนี้ขวัญก็ได้มาพบเจอกับน้องๆทั้ง
อืม
ยี่สิบ คนอย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงความสามารถแล้วก็เห็นถึงความแบบ proud ของเขาในการที่เขาก้าวมาตรงเนี้ยค่ะก็
อืม
ขวัญก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็เราถือว่าวันนี้อยากให้ทุกคนคิดว่าเรามาร่วมกันส่งมอบมงกุฎให้กับคนที่เป็นตัวแทนกับ คนที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยของเราที่จะต้องไปต่อสู้กับคนนานาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งแบบกี่สิบล้านคนก็อยากให้แบบวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจอยแล้วก็มีแต่ความสุขร่วมกันเพื่อที่ว่าไม่ว่ามงตรงเนี้ยเป็นของใครเนี่ยเราก็จะถือว่า
อืม
เป็นของพวกเราทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงบ้างให้คะแนนอะไรเงี้ย
สวยปังมั่นใจฉลาดอะไรเงี้ย
เออ
คือคือความสวยทุกคนสวยของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีชายของตัวเองแล้วก็มี mindset ที่ที่ดีแล้วก็แกร่งพอสมควรด้วยเพราะว่าเราก็เรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือจริงๆเราก็ต้องสวยทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ
อืม
เหมือน powerful ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบจะก้าวจะคิดจะเดินออกไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแค่ตัวเราแล้วแต่ว่าเราเป็นคือ
อืม
ไทยแลนด์
ในฐานะกรรมการมีใครแบบว่าอยู่ในใจเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เมื่อกี้เจอน้องๆเตะตาใครบ้าง
มี
เออมีแล้วเหรอ
มีแล้ว มีแล้ว
ว้ายสวยเหมือนขวัญไหมคะ
สวยเหมือนขวัญไหม
สวยกว่า
ว้า
ใช่เพราะว่า
ย
เพราะว่าน้องเขาเขาเพิ่งเกิดใหม่ถูกไหม
เออ
เขาก็ต้องเราเกิดมานานแล้ว <laughs> พูดฆ่าตัวเองทำไม
เราเกินมา
เราจะแกล้งตัวเองทำไม
เออ
เราเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องให้กำลังใจน้องแล้วน้องก็สวยกว่าเรา
อ่า
เราก็แบบยินดีที่จะให้น้องเขาก้าวมาอีก
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขวัญหิวไหม
รู้เรื่องอ่ะไปกินก่อน
ขวัญหิวไหม
เริ่มหิว เริ่มหิวตอนตะโกนบอกบุฟเฟ่นี่แหละ
ขวัญอันนี้
จังหวะดี
มีแต่ต้องมา
เลิกไปกินบุฟเฟ่
โอเค
อันนี้อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะคะที่มันเป็นกรรมการนางงามอะไรเงี้ย
ก็ เออเป็น ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตที่ แต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เป็นเวทีที่ใหญ่ แล้วก็เป็นตัวแทนของทั้งประเทศที่เราไป
ใหญ่
จะ ตัวแทนไทยแลนด์อะประเทศไทยอะที่เราจะไปแข่งที่ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมแล้วขวัญเห็นน้องๆคนไหนแบบพอมีแววที่จะมาแบบเป็นรุ่นน้องเราของช่องเจ็ดบ้างเพราะว่าเออเป็นนัก
อืม
อืมเป็นนักแสดงต้นสังกัด
แสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีรุ่นน้องหลายคนนะคะ
อืม
แล้วก็เอออาจจะมีคนหนึ่งที่มี potential ในเรื่องของแบบมากกว่าการเป็นนักแสดงก็จะแบบในเรื่องของเบื้องหลังด้วย เพราะว่ามีน้องเขาเป็นรุ่นน้องขวัญด้วยอยู่มกรุงเทพ
อ่า
ใช่
ไปแล้วไปหาประวัติ
เพราะว่า
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ประวัติแป๊บ
ไปคนมงแล้ว
ไม่
ไปคนมงแล้ว
ไม่ใช่คือน้องเขาเป็นคนแบบว่าคือในเรื่องของในเรื่องของการแสดงคือวันนี้จะมงหรือไม่มงแต่ว่าใน
เออ
part นักแสดงในอนาคตข้างหน้าน้องอาจจะเป็นแบบว่าอุสามณีสอง
ว้าว
อุตส่าห์วันนี้ต้องมีคนเดียวค่ะ
อ๋อ อุสามณีคนเดียว
เราคือตำนาน
ก็
คือ
ค่ะ
ค่ะตามมานานแล้ว
ตำนานค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะก็ก็มี
เออ
เอาหนูมาเล่นตลกเหรอ
ได้มี
ชอบ
ได้
อะไรอย่าง
ได้มี
มี
งี้ชอบออแอร์รถ
ได้มีได้มีอีกแล้ว
ใช
เออเออ่
ค่ะ
ขวัญแล้วเออถ้าแซวแบบขวัญวันนี้แบบสวยค่าเวทีเขาหรือเปล่าแบบสวยเออ
เออ นี่ไง
อืม
สวยแบบ
วันนี้แบบ
หนู
ประจักษ์นี่
โอ้วันนี้ประ
มงใส่มงก็คือไปได้เหมือนกัน
คือเราไม่มีมงเป็นของตัวเอง
เออ อืม
ถูกไหมเพียงแต่ว่าเราเรามาคือเราก็อยากมามอบความสวยมอบกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนโดยการที่เราเอาความสวยของเราส่งต่อให้น้องๆ
ตอนเด็กๆเคยฝันอยากเป็นนางงามไหมอ่ะ
ใช่มีมง
โอ้ยมีมีหนูมีมงที่บ้านเยอะมาก
อ่า
หรอ สิบแปด
ใช่
มีมงอะไรบ้างคะ
สิบแปด
เกินสิบแปดมงกุฎ สิบแปดมงกุฎถือว่าเด็กไป
อ๋อ
ตำนานอุษามณีไม่ทำ
กี่กี่
ยังไงกี่
เรามีเป็นร้อยมง
กี่
หรอ
ว้าย
เรียกว่าเดินสายตั้งแต่เด็กเหรอ
ไม่ใช่คือซื้อให้คุณแม่
เออ
ซื้อเอง
ซื้อ
อ๋อ
อ๋อซื้อเอง
ไม่ซื้อเองให้คุณแม่ซื้อ
เออให้คุณแม่ซื้อ
เออ
ไม่ใช่ตังตัวเองใช่มงทุกอย่าง
มงแอเรียลบ้างมงอะไรบ้าง เออเออเออ
เออแสดงว่ามันก็เป็นหนึ่งของความฝันเหมือนกันตอนเด็กๆเออ
คือ ขวัญว่าผู้หญิงทุกคนอยากที่จะแบบว่ามีรถฟักทอง
อืม
เออ
เออ
อยากมีมงกุฎอยากมีรองเท้าแก้ว
อ่า เออ
มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิง
อ่า
เออแต่วันนี้ฝันมีครบแล้ว
ขอสโลแกนหน่อยค่ะ
ยังไม่มี
ขวัญมีอะไรบ้าง
ขอสโลแกนหน่อยค่ะ
ขวัญมีมง
ฝันมี
ขวัญมี
ฝันมีอะไรบ้างตอนเนี้ย
สิ่งที่ขวัญพูดขวัญขวัญมีตังค์
เออ อ่า
มีตังค์ชนะชนะทุกสิ่งทุกอย่างสร้างเองได้
อ่า อ่าอันนี้เรื่องจร
อันนี้เรื่อง
ิง
แต่ยังไม่มีเจ้าชายสรุป
จริง
เจ้าชายไม่มีอย่า
ว้าย
เออ
ตบหน้า
เออ เหมือนโดนเหมือนโดนตบหนึ่งแมตช์นะคะ
สวยรอ
เออคือตอนนี้สวยเราเลยเคยเข้ามาพร้อม
อ่ะ
มี
เลยขอรอรอ
พร้อมแต่งงานเลย
ว้
อุ้ย
บอกแล้วว่าไม่ต้องจีบ
าย เอ
มี
เออ
มีเข้ามาบ้างหรือยังคะ
อ
ยัง
หลังหลังจากที่จริงเหรอหลังจากที่เราประกาศไปว่าเราเปย์ได้ก็ยังไม่มี
เออ
ใช่ยัง
มา
ยังไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเข้ามาใช่
เออ
หรือเขากลัวไปแล้ว
เราก็เราก็อาจจะต้องรอให้เขาเปย์เราเพราะว่าถ้าเราเปย์แล้วไม่มีผู้เข้ามา
เออ
อ่
เออ
เอ
า
อเราวอเอวอเอไหมคะ
ไม่พี่นี่พี่ให้ขวัญเล่นตลกปะ
ไม่แบบเอเออย่างเงี้ยแบบ
เออ
เอ๊ะอะไรคะ
เอแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะผู้ชายจะเข้ามาหรือ
ทำไม
เออ
เปล่า
นะเอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่รอรออย่างเดียวรอหมอดูว่าจะฟันธงฟาดเมื่อไหร่
ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดูดวงไว้หรือยังบ้างคะ
ฮะ
หมอดูบอกว่าเมื่อไหร่คะ
พี่ให้พี่ไปดูดวงแล้วพี่มาบอกขวัญดีกว่า
เออ
เออคือสามารถเอาดวงขวัญไปผูกได้
เออ ผูกได้เลย
ให้หมอดูฉันท่านเช็คหน่อย
ไม่อยากลองดูเองบ้างเหรอคะเอาเอาไปดู
ว่า
รอ
เอาไปให้หมอดูดูเลย
รอดูขวัญก็ดูแล้วแต่ว่าเขาบอกไม่ให้พูดไม่ให้บอก
อ่า อ่าเร็วๆนี้ไหมจ๊ะ
ถือ ถือถือเคสถือเคส
อืมขวัญอยากให้เร็วมานานแล้วค่ะ
ทำไมเรารู้สึกว่ามันเหงา
เออไม่ขวัญไม่ได้ตลกนะ
เออ
เออไม่แต่เราสวยตลกไงมันลด
มัน เออ
เออมันเลิศ
สวยตลกแต่เขาบอกว่าไม่นกนะแต่นี่นก
ไม่นกหรอก
เออ
อืมค่ะ
เอออ่ะขวัญกลับกลับมาบ้านช่องเจ็ดหลายๆคนก็รอผลงานละครเมื่อไหร่จะ
ใช่
ค่ะ
มีให้ได้เห็นนะครับ
ก็เขาอาจจะเห็นขวัญเป็นควีนไง
อ๋อ
เออ
ก็เลยให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ
หวานอ่ะ
ควีน
คุย
เป็นควีนก็คืออยู่เฉยๆเลย
อยู่เฉยๆอยู่
ควีนก็ให้อยู่บนหิ้ง
เอออ๋
เออ
เออ
แล้วยัง
อ
ใช่
ไงแล้วเราอยากเราอยาก
แล้วควีนจะไม่มีอะไรทำเลย
เออเราเรา
หนูก็อยู่ได้ หนูก็อยู่กับยูซี่
เออ
ขายของแล้วก็ตอนนี้ก็เราเปิดแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
เออ เออ
ก็รับนะคะคนไหนที่แบบว่าสนใจจะสั่งซื้อแฟรนไชส์
เอา ขายของเลย
ไอ้ของเฉย
อ้าวก็ถ้าเกิดว่าคนไหนแล้วเพราะว่าเรามีแฟรนไชส์ทั้งแบบนวดหน้าด้วย
ขายของเฉย เออ
แล้วก็สปาทำมือทำเท้าทำเล็บ
เออ เออ
แล้วก็มีขายเครื่องสำอางได้ด้วย
เออ
แต่ละครนี้รอบทที่ถูกใจเหรอหรือว่ายังไง
เออ
คือแล้วแต่ช่องเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเห็นขวัญเป็นควีนหนูเป็นควีนก็ได้
อืม เออ
ก็เปิดรับแฟรนไชส์ค่ะ
อะไรวะเป็นแฟนใจอีกแล้ว
เราเริ่มคันไม้คันมืออยากเล่นละครไหมความผ่านแบบ
เออ
หนูเออก็ก็ยังไงก็ได้อะค่ะ เพราะว่าเราก็มีความสุขในการที่แบบเราใช้ชีวิตได้มาดูแลตัวเองมาออกกำลังกาย อยู่กับแบบออกงานที่มันแบบเออสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีก feel หนึ่งเพราะว่าเราก็อยู่ในชีวิตของกองละครมาตั้งแต่เราเกิดอะค่ะอืม
ตอนนี้ก็
ได้มีถามช่องไปบ้างไหมคะว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงคิวหนูคะ
ถามพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็แบบว่าเลือกเหมาะบทที่เหมาะกับเรา ผู้ใหญ่ก็กำลังเลือกให้เราก็เข้าใจว่าแบบอาจจะควีน
ขวัญ
เออ
ไม่
ขวัญว่าการกลับมาของขวัญมันจะซึ้งไหม
ส่วน ส่วนตัวเราอยาก
จึงไม่จึงไม่รู้แต่ควีนอยู่นิ่งๆ
เออ ควีน ควีนเท่านั้น
แล้วเราอยากกลับมาในแบบบทบาทไหนที่แบบอุ้ยฉันจะ
เออ
ประเดิมเรื่องแรกของการกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ประเดิมเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นนักแส
ควีนอีก
เป็นนักแสดงยังไงก็ได้ค่ะ แต่ควีน
เออ
ขวัญคือควีน
โอเค เป็นควีนจบ
โอเค Queen of Queen of ช่อง